ผมบอกนักเรียนเสมอว่าให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำในสิ่งที่ดูเหมือนจะ เหมือนมันจะไม่ work ผมยกตัวอย่างเช่นคลิปบางคลิปหัวข้อบางหัวข้อที่ผมแวบมาว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้แหละแล้วมาบอกใช่ไหม แล้วผมก็จะคิดว่าหัวข้อนี้มันไร้สาระมากเลยมันดูแบบใครจะมาฟังเราวะ กลับมีคนมาฟังเยอะแต่หัวข้อไหนที่ตั้งใจมากจะไม่ค่อยมีคนมาฟังหรอก บางทีเราไม่สามารถรู้ได้อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดแทน เราก็แค่อยู่กับปัจจุบันว่าอ๋อไม่รู้เรื่องนี้ก็ไปหาความรู้ หาความรู้วันนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เก็บมันเอาไว้ วันวันหนึ่งคุณก็จะอยู่ในเรื่องของตัวเองละ ในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ไม่ใช่ว่าฉันยังไม่รู้เลยว่าดาราคนนี้เลิกกับคนนี้หรือยัง ฉันยังไม่รู้เลยว่าไอ้คดีนี้มันเป็นยังไง ฉันยังไม่รู้เลยว่าป้าข้างบ้านเป็นยังไงลูกคนนั้นเป็นยังไงฉันยังไม่รู้เลยเพื่อนร่วมงานไม่ใช่เรื่องนั้นเลยที่คุณต้องใช้ความไม่รู้ของคุณ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของกฎแรงดึงดูด เป้าหมายของคุณ ต้องมีความกลัว และความกลัวนั้นจงกลัวในสิ่งที่คุณไม่รู้ ก็คือต้องพุ่งไปให้รู้ ไม่ใช่กลัวแล้วก็ไม่ทำนะครับกลัวแล้วก็พอแล้วล้มเลิกนะไว้ค่อยว่ากันใหม่ชาติหน้าไม่เอานะแบบนั้นไม่เอานะ โอเค ขออนุญาตพาลูกไปเดินเล่นก่อนนะครับครูมาย้อนหลังนะขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณนะครับอ๋อ คุณ ธัญญาจากนอร์เวย์เหรอครับ โอเค คราวนี้พอเราเริ่มนะมันมีส่วนผสมข้อที่2พอเราเริ่ม มาจากความกลัว ไอ้เป้าหมายของเรานี่แหละ ถ้าเป้าหมายคุณยังไม่กลัววันนี้ไปใส่ความกลัวให้มันมีความกลัวนิดนึง เพราะถ้าเป้าหมายคุณมันเวอร์ไป คุณไม่กลัวหรอกครับเพราะคุณรู้สึกมันไกลมากเช่นผมบอกว่า ผมอยากจะไปยืนเต้น TikTok อยู่ที่ดวงจันทร์ ผมไม่กลัวเลยเพราะว่าผมรู้ว่ามันอีกไกลมากแล้วก็ไม่รู้มันจะถึงไหม จริงไหม ถ้าเวอร์ไปคุณก็ไม่กลัวถ้าน้อยไปคุณก็ไม่กลัวแต่ถ้าคุณเอาพอดีอ่ะ และคุณรู้อยู่แล้วว่า ฉันต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่นแน่วแน่และหยาดเขาเรียกว่าหยาดเหงื่อที่มันเป็นปัญญาของเราจริงๆไม่ใช่หยาดเหงื่อแล้วไปยืนตากแดดไม่ใช่นะ หยาดเหงื่อที่มาจากปัญญาเราจริงๆอ่ะ นั่นแหละคุณจะรู้สึกกลัว แต่ถ้าคุณไม่กลัวเลยแสดงว่าเป้าหมายคุณเวอร์ คุณรู้อยู่แล้ว ถ้ามันหรือว่ามันไม่รู้สึกกลัวเป้าหมายน้อยไป มันเกินมันต่ำกว่าศักยภาพคุณ นะครับเหมือนนักกีฬาโอลิมปิก นักวิ่งนักอะไร ถ้าเป้าหมายเขา ชนะการแข่งขันกีฬาสี เดี๋ยวไปล่าแต้มแข่งขันกีฬาสีทุกโรงเรียนทั่วประเทศไทยเลย เขาก็ไม่กลัวหรอกครับ แต่เขาต้องการชนะเอเชียอะโน่นนี่นั่น นั่นแหละ เขาเลยมีความกลัวเล็กๆ จนวันที่เขาซ้อมมาจนมั่นใจแล้ว แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะชนะด้วยนะ แต่วินาทีนั้นแหละมันจะพลิกชีวิตเขาได้ นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนะ ข้อ2คือกฎแรงดึงดูดเนี่ย นอนเฉยๆ ถูกต้องครับ มันมาแน่ แต่เมื่อมันมาถึงปุ๊บ แล้วคุณไม่พร้อมรับ ผมพูดเสมอ มันก็เหมือนพัสดุที่ไม่ได้จ่าหน้าซอง การ action ก็ไม่ใช่ว่า action โดยการไปแบกปูนโบกตึกแบบเหนื่อยยาก ไม่ตรงกับเป้าหมายไม่ใช่ หรือ action ยังทำงานให้คนอื่นอยู่ไม่ใช่ ทำงานให้ตัวเอง ทำงานในลู่ทางที่มันอยู่ในลู่ เช่นผมบอกว่า เช่นอะไรดี อยากเป็นนักว่ายน้ำ สมมุตินะ แต่ผมยังไป ทำงานเขียนโปรแกรมให้บริษัทหนึ่งอยู่ เรื่อยๆเลย แต่อยากเป็นนักว่ายน้ำไปแข่งระดับประเทศ ไม่ได้อยู่ในลู่ทางเลย แต่ถ้าสมมติอยากเป็นนักว่ายน้ำ แต่ เริ่มจาก สมัครเป็นครูสอนว่ายน้ำก่อน หรือไม่ก็ไปทำงานที่สระว่ายน้ำนะครับ เป็น อะไรก็ได้ คืออยู่ขยับตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกับเป้าหมายที่เราต้องการ คุณเข้าใจไหม เหมือนผมบอกเป้าของผมคือ ต้องการคนที่ค่อนข้างจะตื่นรู้และปฏิบัติจริงๆ แล้วก็พลิกแพลงตัวเอง แล้วก็มาอยู่ในทีมผม ถามว่าทีมผมผมจะใช้เขาไปทำอะไร ไม่ได้ใช้เลย แต่รู้สึกว่า จิตถ้ามันรวมกันเมื่อไหร่ คุณจะแข็งแกร่งกว่านี้ คุณจะไม่ไขว้เขว แล้วผมก็รู้สึกว่า ผมก็แค่อยู่ในลู่ทางไว้ก่อน แต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร ไม่รู้หรอกว่าจะมีกี่คน ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครที่ไปต่อไม่ไปต่อ ไม่รู้เลยว่ามันจะออกมา ขวาขาวหรือดำ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น รู้แค่ว่าผมยังอยู่ในลู่ทางอยู่ วันหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาเอง เพราะผม ยังคงสอนอยู่ใช่ไหมเพราะผมบอกต้องการคนมาร่วมทีม ต้องการคนที่ เฮ้ย เข้าใจ แก่นของมันจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องกฎแรงดึงดูดนะ อันนี้เบสิกผมบอกเลยนะ กฎแรงดึงดูดเป็นจุดเริ่มต้น แค่จุดเริ่มต้น ของคำว่าชีวิต ที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้ใช้ชีวิตเลย เพราะคุณอยู่ในความกลัวกังวล แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มใช้กฎแรงดึงดูด คุณเริ่มใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่ามันคือเบสิก อันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะครับ โอเค เพราะเราดึงดูดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะมีความทุกข์อะไร คุณดึงดูดแบบนั้นมาตลอด โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าคุณรู้เบสิกนี้ คุณก็พร้อมจะไปต่อได้อีกเรื่อยๆ ถ้าคุณใช้มันได้เรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นจงกลัวในความไม่รู้แล้วก็ action ซะ ทำอยู่ในลู่ทาง คำว่า action เนี่ย โอเค มันคือการขยับการเริ่มทำ แต่ว่ามันมีคำว่า act ด้วย คุณต้องสมบทบาทนะครับ ทำไปเลย วันแรกที่คุณเริ่มทำกิจการของตัวคุณเอง คุณก็ต้องคิดว่าคุณทำมาแล้วตลอดชีวิต คุณคิดว่าคนที่จะมาสอนพวกคุณเนี่ย คุณคิดว่าเวลาผมจะมาพูดกับพวกคุณแบบเนี้ย คุณคิดว่าผมแค่เดินเดินเดินมาแล้วก็เหมือนพูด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 ไปแล้วก็จบ ไม่ มันเป็นตัวผม มันเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว มันคือทุกวินาทีผมคิดเรื่องนี้ตลอด จะเรียกว่าคิดก็ได้ จะเรียกว่าแวบมาตลอดก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เกี่ยวกับว่ามีใครต้องการอะไรอีก ต้องมีคนสงสัยเรื่องนี้ ต้องมีคนอยากได้เรื่องนั้น ต้องมีคนอยากได้เรื่องนี้ ผมคิดตลอด มันเข้ามาตลอด นี่คือการแอค
5 วันซีซั่น 3 เรียน 15 วันเหมือนกัน เป็นการสอนสด ราคาแค่ 3,900 บาท แต่ 3,900 บาทเนี้ย เรียน 15 วันเนี้ย ต้องเป็นนักเรียนที่ผ่านการเรียนซีซั่น 1 และซีซั่น 2 แล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้น ราคาซีซั่น 1 และซีซั่น 2 นะครับ เรียน 30 วันนะครับ ราคา 16,900 บาท จาก 18,900 บาท แล้วถ้าใครผ่านการเรียนคอร์ส 15 วันซีซั่น 1 ซีซั่น 2 แล้ว คุณสามารถเข้าเรียนคอร์ส 15 วันซีซั่น 3 แบบสดๆ ในปีนี้ได้ ช่วงกลางปีหรือสิ้นปีนี้ที่ผมจะเปิดนะ เพียงแค่ 3,900 บาท ไม่ต้องเสียเป็นหมื่นอีกแล้ว คุณเสียแค่รอบเดียว นี่คือการตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในชีวิตคุณแล้วผมบอกเลยนะ แล้วที่เหลือคุณปล่อยมัน flow แต่ซีซั่น 3 จะเป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับ จะไม่มีอีกแล้วนะ 15 วันที่สอนสดๆ ราคาแค่ 3,900 เพราะโคตรเหนื่อย สอนเกือบเดือนนะ คุณคิดดู 15 วันเนี่ยนะ อาทิตย์ละ 5 วัน 5 วัน 5 วัน 3 อาทิตย์ คุณเจอผม 3 อาทิตย์สดๆ ถามตอบครบ ผ่านทางซูมนะ เหมือนเนี่ยคอร์ส 15 วันซีซั่น 1 และซีซั่น 2 ผมก็อัดมาจากสอนสดนะ มีถามตอบครบจริงไหม ใครที่ได้เรียนแล้ว ไม่มีตัดนะ มีดราม่า มีใครจะดราม่าอะไร ไม่ตัดเลย ไม่ตัดนะ ทุกอย่างปล่อย flow หมด เพราะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะนักเรียนที่มาเรียนก็อาจจะมีตัวอย่างหรือเป็นตัวอย่างตรงกับคนที่มาเรียนย้อนหลัง หรือมาเรียนทีหลัง ทุกอย่างมีประโยชน์หมด ทุกอย่างคือจิตวิญญาณเราคือ เรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วกัน